โอ้โห วันนี้พามาชมไม้มงคลใบด่างอีก นะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว นี่ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักฮะ ไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าเล็บครุฑฮะ นี่เล็บครุฑใบด่างฮะสวยงามจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ประดับสวยๆนะที่ชื่อว่าเล็บครุฑฮะ ช่วงกระแสไม้ด่างมาแรงวันนี้พามาชม เล็บครุฑใบด่าง นะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย นี่ ใบใหญ่นะ ก็เป็นไม้ประดับที่ถือว่าเป็นไม้มงคลนะไม้ที่ ถือว่าป้องกันพยันอันตรายต่างๆนะตามความเชื่อของคนฮะนะคนยุคเก่ายุคโบราณ แต่วันนี้ มาปลูกเป็นไม้ประดับนะ และโดดเด่นเรื่องของ ความงามของใบฮะตรงใบด่างนี่แหละ และเจอกระแสใบด่างซะด้วยนะช่วงนี้ แรงจริงๆฮะใบด่าง นะก็ต้องพามาดูกันฮะนะ จะได้เห็นหลากหลายว่าไม้ใบด่างอันไหนที่มันสวยงาม นะ ไม้มงคลสวยๆนะ ที่ชื่อว่าเล็บครุฑฮะ ก็เป็นเล็บครุฑใบด่างฮะ ดูใบของเขาเนี่ย ลายที่แบบ สีสันหลากหลายมากๆเลย ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกฮะ คำว่าครุฑนี่ก็ แสดงถึงว่าเป็น ผู้มี อำนาจนะผู้มีแบบพลังแก่กล้านะ ดูฮะ มองไปตรงไหนก็สวยงามทั้งนั้นเลยฮะนะ เนี่ยดูใบของเขาขนาดใหญ่นะเนี่ย นี่แหละครับไม้ประดับที่โชว์ใบสวยๆนะคนนิยมกัน ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะฮะสามารถที่จะ ตัดไปปักชำได้ โดยการ ชำกิ่งไม่ว่าจะชำลงดินหรือว่าในน้ำก็ได้นะ นี่ฮะ สวยๆ อะไรก็เก็บมาฝากกันฮะนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ